សួស្តីបងប្អូន ឥឡូវខ្ញុំចូលមកថតអាកន្លែងកំពង់ដស្រុកវើនសៃបាទ สบายดี มื้อนี้ก็ลงมาถ่ายบ่อนท่าดออำเภอเวินไซให้พี่น้องเบิ่งมันเป็นจั่งใด สีมาถ่ายสีสีสานสีนี่ชื่อว่าแม่น้ำสีสานอยู่หน้าอำเภอเวินไซบ้านฝั่งแขวงรณกิรี ติดตามต่อเบิ่งทุกคนเด้อพี่น้องอยู่ทั้งลาวทั้งไทย ถ่ายมันก็บ่ได้งามบ่ได้บ่ได้ตัดถ่ายมันจบๆงามดอก ซ้ำถ่ายให้เบิ่งซื่อๆถ่ายธรรมดาธรรมดาถ่ายปกติ นี่ซีซีสานซีนี่มีชื่อว่าซีสาน พี่น้องอยู่ในหลายแต่คนลาวหลาย คนลาวอยู่กัมพูชานะ นี่ซีสานเนี่ยข้ามฮอดฝั่งนั้นคือชื่อว่าบ้านเวินไซนะบ้านบ้านมันมีหลายบ้านนะอยู่อยู่ฝั่งนั้นนะอยู่ฝั่งข้างนี้ก็หลายบ้านกัน หลายบ้านกันพี่น้องเมืองเวินไซเนี่ยเมืองเวินไซนี่ติดต่อเบิ่งได้เด้อพี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทยเด้อ